สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้เดี๋ยว พาเพื่อนๆมาดูนะครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้มา ยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ โตไวจังนะครับเป็นไคโตซานสำหรับสัตว์นั่นเองนะครับ ก็ ผมยังใช้อยู่ เหมือนเดิมนะครับยังใช้อยู่ต่อเนื่องอันนี้เป็นขวดปัจจุบันนะครับผมใช้ไปประมาณ 4-5 ขวด แล้วก็อันนี้เป็นขวดปัจจุบันตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่า ยังใช้อยู่ตั้งแต่วันรู้สึกว่าวันที่ผมทำรีวิวลงไปเนี่ยนะครับในส่วนของ โตไวจังเนี่ยแล้วก็ผมไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกเลยนะครับสำหรับ การคลุกเคล้าอาหารกับ ผลิตภัณฑ์โตไวจังเนี่ยนะครับ ก็ยังใช้อยู่นะครับและก็ยังใช้อยู่จนถึงณปัจจุบันนะครับตั้งแต่วันที่ทำการรีวิวจนถึงณปัจจุบันเนี่ยประมาณ5ขวดนะถ้าว่าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้เป็นขวดที่5แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย อยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์บกนะครับ สามารถนำโตไวจังเนี่ยไปคลุกเคล้ากับอาหารนะครับแล้วก็ให้สัตว์กินได้ หรือ จะนำโตไวจังเนี่ยไปผสมกับน้ำนะครับแล้วก็ให้สัตว์กินน้ำนั้นนะครับได้ด้วยเช่นกันนะครับในเนี้ยมันจะมี ประโยชน์อยู่เยอะแยะมากมายมากนะครับสามารถย้อนกลับไปดูรีวิวได้นะครับในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่ผมได้รีวิวเอาไว้นะครับโตไวจังเนี่ยย้อนลงไปประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่งนะครับผมจะทำคลิปอยู่ประมาณ 1-2 คลิปนะครับผมมีการรีวิวสรรพคุณนะครับของ โตไวจังอยู่นะครับซึ่งมันก็เป็นไคโตซานนะครับที่เราจะนำมาใช้กับสัตว์นะครับ มันถ้าถามผมว่ามันใช้ดีไหมนะครับเท่าที่ผมสังเกตมาแล้วก็ใช้มาระยะที่ว่าต่อเนื่องนะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการเจริญเติบโตนะครับการร่าเริงของสัตว์เนี่ยนะครับสุขภาพของปลาเนี่ยนะครับที่ผมได้เลี้ยงอยู่ณตอนนี้ก็คือปลานิลนะครับปลามันค่อนข้างที่จะสดชื่นนะครับแล้วก็ไม่เป็นโรคไม่ป่วยเลยนะครับแล้วก็ช่วงที่ปล่อยลูกปลาใหม่ๆเนี่ยนะครับอัตราการตายของลูกปลาเนี่ยก็คือน้อยมากๆนะครับ ผมคิดว่า มันมีผลอยู่แล้วนะครับมันมีผลแน่นอนนะครับเพราะว่าไคโตซานเนี่ยมัน ไปช่วยในการที่ว่าย่อยนะครับไปช่วยในการย่อยระบบเผาผลาญนะครับระบบขับถ่ายอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับมันช่วยได้นะจริงๆแล้วเนี่ยไคโตซานสำหรับสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Lazada เนี่ยมีจำหน่ายค่อนข้างที่จะหลากหลายยี่ห้อมากนะครับ แต่ ที่ผมได้ลองก็คือผม ติดใจอันนี้แหละนะครับติดใจของโตไวจังแล้วนะครับมันไม่ก็เลยไม่อยากที่จะเปลี่ยน นะครับ ราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าว่าดูราคาตามขวดนะครับ นะราคาจะอยู่ที่390 บาทนะครับราคาค่อนข้างที่จะสูงนะถ้าว่าเทียบกับ ยี่ห้ออื่นๆนะครับแต่สำหรับผมก็คือ สิ่งที่ได้มานะครับคุณภาพประสิทธิภาพที่ได้มาก็คือ มันไว้ใจได้นะครับมันไว้ใจได้แล้วก็ผมยอมที่จะจ่ายในราคานี้นะครับแต่ถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดที่เข้าไปซื้อใน Shopee หรือว่า Lazada นะมันจะมีช่วงโปรบางช่วงนะครับเราจะได้ในราคาประมาณ310 บาทนะครับมันจะเป็นโปรบางช่วงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับร้านที่ผมซื้อไว้ให้นะครับ ร้านที่ผมซื้อนี่แหละนะครับที่ผมซื้อประจำเนี่ย ทั้งทาง Shopee นะครับแล้วก็ Lazada เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดใต้คลิปแล้วก็กดที่ว่าลิงก์นะครับจะได้ร้านเดียวกับที่ผมซื้อเลยนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของโตไวจังนะครับไว้พิจารณานะครับไว้พิจารณานะก็ เรียกว่าการเลี้ยงสัตว์ของเราเนี่ยมันจะทำให้สัตว์ของเรานั้น มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับลงทุนสักนิดนึงนะครับ จากการที่ว่าเราให้อาหารหรือว่าเราให้น้ำที่ว่าสัตว์เรากินอยู่แล้วนะครับเราก็แค่เพิ่มนะครับเพิ่ม ไคโตซานนะครับสำหรับสัตว์เนี่ยลงไปให้น้องเขานิดนึงนะครับเปรียบเสมือนเป็นวิตามินนะครับเป็นวิตามินให้เขาได้ไปบำรุงนะครับเหมือนคนเรานะครับเวลาบางที อยากผิวพรรณนะครับเปล่งปลั่งสดใสเนี่ยเราก็จะกินในพวกวิตามินลงไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสัตว์ก็เช่นกันนะ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของโตไวจังนะครับอันนี้ผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์หรือค่าโฆษณาใดๆนะครับใช้แล้วประทับใจนะครับใช้แล้วรู้สึกว่า มันดีนะครับก็อยากจะมาแนะนำนะครับราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ ผมคิดว่ามันก็โอเคมันก็คุ้มสำหรับที่ว่าเราจะจ่ายไปนะครับเพราะว่า1ขวดเนี่ยมันก็ผสม ได้ใช้ได้นานอยู่นะครับอัตราส่วนวิธีการใช้เขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ได้นานนะครับ1ขวดเนี่ยใช้ได้นานนะฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ มา พามาดูนะครับพามาดูในส่วนของโตไวจังอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าตั้งแต่ทำรีวิวลงไปเนี่ยนะครับผ่านมาปีกว่าๆเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปนำเสนอโตไวจังอีกเลยนะครับก็คือรู้สึกจะทำในช่วงแรกๆประมาณ2คลิป นะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ